สวัสดีทักทายเพื่อนๆทุกคนจากนอร์เวย์ค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำเมนู ผัดใบโหระพาใส่หมูชิ้นค่ะ เราจะทำเป็น2แบบนะคะ ของเราใส่พริก ส่วนของคุณสามีเป็นแบบไม่ใส่พริก และวันนี้ก็จะมาเล่าสู่กันฟังที่เราได้ไปยื่นขอทำตัวเล่มพาสปอร์ตนอร์เวย์เมื่อวันอังคารที่แล้วค่ะ ก็มี2ตัวเลือกนะคะ ถ้าเราไปรับพาสปอร์ตที่สถานีตำรวจก็ใช้เวลา1อาทิตย์ แต่ถ้ารอเจ้าหน้าที่ส่งพาสปอร์ตมาที่บ้านก็ใช้เวลารอ2อาทิตย์ เราก็เลยเลือกไปรับพาสปอร์ตเองที่สถานีตำรวจนะคะ แต่ต้องรอข้อความจากเจ้าหน้าที่ตำรวจยืนยันอีกครั้งว่าพาสปอร์ตเรียบร้อยแล้ว เอกสารที่เราไปยื่นขอทำพาสปอร์ตนอร์เวย์นะคะ ก็จะมีพาสปอร์ตไทยแล้วก็บัตรพำนักอาศัยอยู่ที่ประเทศนอร์เวย์ซึ่งของเราอยู่ด้วยวีซ่าถาวรค่ะ เจ้าหน้าที่ตำรวจรับเอกสารเราไปก็จะไปเช็คนะคะ ข้อมูลในคอมพิวเตอร์ หลังจากนั้นก็จะมีคำถามก็เป็นประวัติของเราเองนะคะ เพื่อความถูกต้องนะ ว่าเราเกิดวันที่เท่าไหร่นะคะ ตอนนี้สถานะเราคืออะไร เพราะว่าทุกคนที่ไปขอสัญชาติไม่ใช่ว่าจะต้องแต่งงานนะ บางคนก็อาจจะสถานะโสดเป็นม่ายประมาณนี้นะคะ ถ้าเรามีคู่สมรสเราก็ต้องบอกชื่อคู่สมรส แล้วก็ที่อยู่ปัจจุบันของเราสถานที่เกิดนะคะ และเมืองที่เกิดของเราก็คือประเทศไทย จากนั้นก็ถ่ายรูปแล้วก็พิมพ์ลายนิ้วมือค่ะ เรียบร้อยแล้วเจ้าหน้าที่ก็จะให้เราดูที่หน้าจออีกครั้งนะคะว่าข้อมูลส่วนตัวเราถูกต้องหรือเปล่า เพราะจะต้องทำเป็นตัวเล่มพาสปอร์ต ถ้ารายละเอียดทั้งหมดถูกต้องเราก็เซ็นชื่อกำกับค่ะ และเสียค่าธรรมเนียมทำพาสปอร์ตแล้วก็ ID code 2 อย่างจำนวน 1,200 โครน ผัดใบโหระพาหมูชิ้นเสร็จเรียบร้อยแล้ว ขอตัวไปทานก่อนนะคะเพื่อนๆหลังเลิกงานมาหิวข้าวมากๆ เพราะใช้พลังงานทั้งวัน ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชม บ๊ายบายค่ะ